บินสายการบินไหน ลงประตูไหน เดินไปเช็คอินใกล้สุด สำหรับประตูหนึ่งนะคะ เป็นของสายการบินไทยหรือไทยแอร์เวย์สส่วนประตูที่สองนะคะ จะเป็นของเวียดเจ็ตแอร์ บางกอกแอร์เวย์ และซิปแอร์โตเกียวค่ะ ประตูที่สามนะคะ แอร์เอเชีย คุนหมิงแอร์ไลน์ ประตูที่สี่นะคะ ลุฟทันซา ออสเตรเลียน โอมานแอร์ สลามแอร์ สวิส อีทิฮัดแอร์เวย์ส และ row เช็คอิน เอช เจ ก็จะเป็นของสายการบินไทยค่ะ ประตูห้านะคะ จะเป็น Air Japan Singapore Airlines Scoot Asiana Airlines Air Arabia และ Cambodia Airways ค่ะ ส่วนประตูหกนะคะ จะเป็น เอ เอ็น เอ Jetstar Police Airlines เวียดนาม Airlines ฮ่องกง Airlines Uzbekistan Airways China Southern Airlines และ Air India ค่ะ ในส่วนประตูที่เจ็ดนะคะ Turkish Airlines Finnair Air Canada China Air Japan Airlines Philippines Airlines Lao Airlines และ Malaysia Airlines ค่ะ ส่วนประตูแปดนะคะ Qatar Airways West Air Royal Jordanian Air France Pacific Airlines Spring Airlines จี เอ็กซ์ Airlines ค่ะ ประตูเก้าค่ะ Emirates Eva Air Nepal Airlines Air Busan Ethiopian และ Lucky Air ค่ะ ประตูสุดท้ายนะคะ ประตูสิบ Indigo Royal Brunei Korean Air Air Macau Kenya Airways เอส เซเว่น Airlines Sri Lanka Airlines สายการบินจะอยู่ตาม row เช็คอินนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับนักเดินทางหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ